ดูนะคะ ส้มตำของเรา ตำปูนะคะเนี่ย อุ้ยไม่กล้าชิมเลยอ่ะ กลัวเผ็ดอ่ะ อุ้ยชิมก่อนขนลุกว่ะตุ๋ย ไทยป่น น้ำปลา เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พุงปลาแซลมอนทอดกรอบนะคะ กินกับส้มตำปูนะคะ อลังการมากนะคะแบบเผ็ดเผ็ดจริงๆนะคะ จากสีสันที่เราเอ่อโชว์ไปนะคะ เดี๋ยวป้าเพชรซี่กับลุงคริสเราสองคนก็ขอ ชิมก่อนนะคะ มาชิมไปด้วยกันค่ะ ต้องชิมนะคะ เพราะว่าดูจากสีสันแล้วน่าจะปากเบิ่นเลยนะคะเนี่ย นี่ส้มตำก่อนเลยนะ ดูนะคะ ส้มตำของเรา ตำปูนะคะเนี่ย เป็นไง
Mm, กรอบ
กรอบใช่ไหมเค็มไปไหม
Okay.
ไม่เค็มใช่ไหม
Mm, อร่อย
ปูกัน
Nice.
อุ้ยสีสันนะคะ นี่นะคะ ต้องลองนี่ก่อน
ส้มตำ
ส้มตำของลุงคริสเป็นตำไทยค่ะ ร้านเดียวกันค่ะ สั่งเขาแบบเผ็ดๆ
ตำไทย
ไม่ใส่น้ำตาล ของลุงคริสไม่ใส่กุ้งฝอยนะคะ คิด
You tell them เผ็ด
ใช่ บอกเขาเผ็ดๆ
For me.
ไม่ไม่ของลุงคริสบอกว่า อ่า ให้ให้เด็ก for the baby ตำไทย
Thai
for baby
Thai baby or ฝรั่ง baby?
<laughs> ฝรั่ง baby
Alright.
เออเขาจะมีในอ่าบอกรายละเอียดอาหารใช่ไหมป้าเพชซี่ก็บอกไปว่า เออสำหรับอ่าฝรั่ง baby นะคะ อย่าทำเผ็ด อุ้ยไม่กล้าชิมเลยอ่ะ กลัวเผ็ดอ่ะ อุ้ยสี
Good.
คือร้านนี้เป็นร้านที่ไม่ห่วงพริกนะคะอ่าส้มส้มตำกกขามค่ะ ชื่อร้านเขา เอ่อ นาควายเนี่ยค่ะ บ้านนาควายนะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะ คือเป็นเป็นร้านที่ไม่ห่วงพริกค่ะ ถ้าสั่งเผ็ดนี่โอ้โหดูค่ะ แค่พริกนี่ก็ขาดทุนไปแล้วนะคะเนี่ย โอ้โหไม่คิดว่าก็จะใส่เยอะเวอร์วังขนาดนี้ อุ้ยชิมก่อนขนลุกว่ะตุ๋ย โซดาบอกว่าเอาใจช่วยนะแม่ นั่งหน้ายาวอยู่ตรงนี้ อืม อืม อืม
Ui.
เผ็ดเหรอ
Yeah.
ชีติ้งว่า baby ฝรั่ง eat เผ็ดหรือเปล่า
No, <laughs> it's okay. <laughs> Nice right.
อืมกรอบ ทอดง่ายๆนะคะ ป้าเพชซี่เคยทำคลิปบอกแบบละเอียดยิบไปแล้วนะคะ อืม เดี๋ยวแปะไว้ข้างบนให้นะคะ แบบละเอียดเลย อันนั้นจะละเอียดมาก ตั้งแต่วิธีล้างเลยนะคะ ไม่ให้คาว
I try to remember when we eat the last time the salmon belly. I think in uh, Khao Khor, you remember?
อืม
With the nice view. Salmon belly ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ ที่เขาค้อเหรอ เขาค้อ เราได้สั่ง ไม่ อันนั้นมันกุ้งแช่น้ำปลา
Oh yeah, yeah. Oh yeah. Mm.
อืมคนละมุม
Mm.
คนละเมนูเลยเนี่ย อันนั้นมันกุ้งแช่น้ำปลา
Sorry.
อันนี้มันเมนูทอด อันนั้นเมนูยำ ที่ลุงคิดอยากกินกุ้งแช่น้ำปลา
Mm-hmm. กุ้งแช่น้ำปลา
อุ้ยแต่รสชาติอร่อยค่ะ แต่เผ็ด บอกเลยนะคะ เผ็ดมาก แล้วพริก พริกแถวนี้ด้วยเผ็ด อืม
Mm-hmm. Cool.
บ้านของเราก็ นั่นแหละค่ะ ที่เราไปเห็นนะคะเขา ชั้นบนเราปูเป็น
Mm.
เอส พี จี ใช่ไหม
S P C
เอส พี ซี
or S P G. No, S S P C.
เอส พี ซี มันจะเหมือนลามิเนต
Is that laminate?
ไม่ใช่ลามิเนตนะครับ แต่มันเหมือนลามิเนต แต่ลามิเนตมันไม่กันน้ำ มันไม่ทนน้ำ แต่อันนี้มันจะทนน้ำ มันจะมีหลายยี่ห้อ ป้าก็ไปสั่งบริษัทที่สร้างบ้านให้เรานั่นแหละเขาแนะนำไปค่ะ เพราะบริษัทนี้แหละ จะมาติดบัวในบ้านให้เรา มันจะมีบัวนอกบ้านบัวในบ้านใช่ไหมคะ คือบัวเนี่ยหมายถึงเวลาเราถูพื้นเนี่ย ไม้ถูพื้นเราเวลาไปชนผนังเนี่ย มันจะไม่เป็นรอย เพราะมันมีบัวกั้นอยู่นะคะ ป้าก็เพิ่งรู้นะ เอ่อว่า คนที่ทำกระเบื้องนี่ค่ะ เขาเหมือนมาเก็บงาน ต้องมาเทพื้นเหมือนมาเก็บรายละเอียดนะคะ ของโครงสร้าง ที่เขาบอกอะต้องจบที่เขา เพราะว่าช่างกระเบื้องเนี่ย มันช่างที่มาเก็บรายละเอียดทำให้พื้นมันแบบว่า มันเรียบสำหรับปูพื้นเลยค่ะ คือชั้นบนเราไม่ได้ปูกระเบื้องนะคะ เราปูเป็น เอส พี เอส พี ซี หรือ เอส พีเอส
S P C.
พี ซี เหมือนลามิเนตอะค่ะลุงคิดก็จะชอบเป็นแนวออกไม้ไม้นะคะ
Color like laminate.
อืม
I like the wood style for the floor.
อืม
Mm. But
ตอนแรกเขาจะเอาข้างล่างด้วยป้าไม่ยอม เพราะว่าข้างล่างป้าอยากเป็นกระเบื้อง เพราะว่า ไม่อยากให้เป็นไม้มาก เพราะว่า บ้านแม่ป้าเขาก็เป็นไม้ไง เราอยู่กับไม้แต่ว่า ต่างชาติเนี่ย ป้าเห็นนะเพื่อนที่เขาก็ทำ YouTube เหมือนกันนะคะ เขาอยู่นิวซีแลนด์ เขาก็ รีโนเวทบ้านใหม่ ปูเป็น เป็นไม้ อันนั้นเป็นไม้จริงเลยอะ เขาแบบว่ารื้ออันเก่าออกหมดเลยนะคะ เออ ป้าก็เข้าไปดูเขาอยู่ แต่เขาไม่ค่อยอัพคลิปเท่าไหร่เดี๋ยวนี้ เขาคงยุ่ง เห็นเขาแบบว่า โอ้โห แบบเป็นไม้หมดเลย สวยเลย อันนั้นน่ะไม้แท้ Company your friend อะ That make house แล้วก็ make from wood ใช่ไหม นี่เหนือเยอรมนีอะ เพื่อนอยู่อะ friend อยู่อะ
Sure. Can make wood.
อืมเพื่อนลุงคริสค่ะเขารับเหมาที่ประเทศเยอรมัน ไม้เลยใช่ไหมไม้ทั้งหลังเลยค่ะ เฟอร์นิเจอร์ก็ไม้ ตัวบ้านก็ไม้ อืม ยุโรปเป็น you cut tree no problem for the government
They have the the wood come from the uh, from the north, from Sweden, Norway, and Nor yeah, Norway, Sweden,
ป้าถามอืมป้าถามลุงว่า
Finland.
เมืองนอกเวลาตัดไม้ไม่มีปัญหากับ
They have a lot of trees.
ข้าราชการหรือว่าหน่วยงานราชการ เขาบอกว่าอ๋อไม้เนี่ยเขาสั่งมาจากโซนเหนือของยุโรป จากสวีเดนนอร์เวย์
And it's controlled. They cannot.
แต่เขาก็ control นะคะ control ไม่ใช่ว่านึกอยากจะตัดจะตัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็มีเวลาให้เขาตัดเป็น
Yeah, yeah, they control.
เขาก็เขาก็คุม คือไม่ตัดเลยมันก็จะรก if you ไม่ cut เลยมันก็จะ too much ใช่ไหม
Yeah, sure.
ไม่ตัดเลยมันก็จะเยอะ เยอะเกินไปนะคะก็คือทำให้ป่ามันรกเป็นดงดิบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็ให้ตัด มันก็เอามาทำบ้านกัน แต่ก็ตัดอยู่ในขอบเขตการควบคุมของเขานะคะ อร่อย โซดาสนใจ
She loves salmon.
อยากกินพุงแซลมอนเลยลูก
Hmm, Your birthday, you can have
อืม
one salmon.
อันนี้สดคิดไม่กินใช่ไหม แข็ง
It's too hot. Still too hot. Don't give her.
อือฮึ คิดกลัวป้าให้โซดา อร่อยค่ะ เข้ากันมากเลยค่ะ พุงแซลมอน
She go from here, from here to.
อือฮึ <laughs> เดินไปเดินมาเดี๋ยวก็ของกล้องแม่ล้มนะตุ๋ย แฟนทางบ้านที่เข้ามาใหม่ เอ๊ะทำไมเรียกตุ๋ยนะคะ เป็น nickname ของโซดานะคะ แต่คนอ่ะที่ดูกันมานานก็รู้แล้วล่ะค่ะ
Mm-hmm.
แต่ว่าสำหรับคนมาใหม่นะคะ ถ้าป้าไปซี่เรียกตุ๋ยเนี่ยคือ nickname นะคะ
She have nickname. She have first name.
<laughs> ก็มี
She have นามสกุล
มี มีชื่อจริง <laughs> มีชื่อจริงชื่อเล่น
Mm.
ชื่อจริงโซดา ชื่อเล่นตุ๋ย
Mm-hmm.
ตุ๋ยตุ๋ย
And นามสกุล
ลากาเล็ต ชีสลากาเล็ตนะคะชีสย่าง โซดาลากาเล็ต เขาบอกว่าหลังจากที่เขาปูกระเบื้องไปแล้ว เดี๋ยวช่างกระจกก็จะเข้า ช่างกระจก ช่างไฟก็จะเข้ามาอีกนะ อืม electric จะเข้ามา again นะ
Doing what?
For the อ่ามาเช็ค again นะ If you want to buy hot water ถ้าถ้าจะซื้อเครื่องน้ำร้อนก็ซื้อเลย
Ah, ah, yeah.
อืม
When? Coming when?
เดี๋ยวต้องบอกช่างกระเบื้อง
Mm-hmm.
คือช่างกระเบื้องเนี่ยเขาคงจะอยู่ยาวเกือบสองเดือนนะคะ เขาบอกว่าเขาเคยไปปู บ้าน บ้านฝรั่งเหมือนกันแหละ แต่เป็นชั้นเดียวใหญ่ ใช้เวลาปูเกือบสองเดือนอะชั้นเดียวนะคะ แต่บ้านป้ามันสองชั้นก็จริงค่ะ แต่ชั้นสองอ่ะ มันเป็นของบริษัท เอส พี ซี แผ่นอะพื้นอะเขามาปูเอง เพราะแผ่นพวกนี้ต้องต้องเอาคนอ่ะอ่าเขาเรียกอะไรนะ สายตรงเขามาปู ช่างกระเบื้องจะปูไม่ได้นะคะ แต่ช่างกระเบื้องก็จะต้องเทปูนเห็นไหมเมื่อวานเตรียมพื้นไว้ให้เขาให้เรียบ เพราะว่ามันเป็นเหมือนแผ่นไม้บางมากนะคะ ถ้าพื้นไม่เรียบเนี่ย เวลาปูไอ้ เอส พี ซี เข้าไปเนี่ย มันจะเดินมันจะเป็นยวบอย่างนี้เลยนะคะ If you ไม่ make flat uh, the floor ไอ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  the เอส พี ซี มันจะ easy นั่นเลยนะ
Oh, sure.
อือฮึมันจะไม่ smooth ลุงคิดก็อยากได้ค่ะตอนแรกป้าก็ไม่อยากได้หรอก ลุงบอกชั้นบนขอเป็น เอส พี ซี แล้วกัน ก็อยากเดินนุ่มเท้าว่าลุงจะมีปัญหาเรื่องเจ็บเท้าเวลาเดิน อร่อยไหมส้มตำ
Good. It's really nice for walking. The S P C floor.
อื ม
Try.
ลุงบอกดีสำหรับเท้าของลุง เขาสูงตัวใหญ่ค่ะน้ำหนักก็เลยลงเท้ามาก
I like it.
โซดาเดินไปเดินมา มันมีน้ำปลานะลูก
Last one.
อืม
The biggest.
หลานชายป้าเพชรซี่ก็กลับเข้ากรมทหารแล้วค่ะ ติดทหารเกณฑ์ ไม่ได้ติดหรอกค่ะเขาสมัคร เออ สั่งข้าวตำไม่ใส่น้ำตาลอร่อยดีอะ ถ้าไม่บอกเขาก็จะใส่นะคะ มันจะไม่ บางที บางคนเขาชอบเนาะ บางคนเขาก็ไม่ชอบ อย่างป้าเนี่ย ป้าก็ไม่ชอบใส่น้ำตาล กรอบเนาะ ไม่ได้ใส่แป้งด้วยนะคะ รายละเอียดทอดก็ ดูได้ข้างบนนะคะ ป้าติดลิงก์ไว้ให้ คิดปิดคลิปนะ
อือฮึ
ให้ลุงปิดคลิป เป็นแฟนทางบ้านชอบ
วันนี้นะครับ ป้าเพชรซี่ลุงคริสกิน พุง
ปลาแซลมอน
แซลมอนปลาแซลมอนทอด ไม่ใช่ทอด
ทอด
ทอดพุงแซลมอนทอด
พุง
กับ
พุง พุงนะ อย่าพุ่ง
ส้มตำ ส้มตำใส่ปู
พริก สิบกิโล
พริกสิบกิโล และส้มตำทำไทยให้เบบี้ฝรั่ง
<laughs> เบบี้ด็อกอะ
แล้วก็มีขนมจีนมีผักผัก
อือฮึ
อร่อยมากๆอืม
ใช่อร่อยมากๆเลยค่ะเข้ากันมากเลยนะพุงปลาแซลมอนนี่เข้ากับ
อืม
เดี๋ยววันหลังจะเอามาซื้อมาทำอ่อม คงจะมันดีเนาะจิ้มกับข้าวเหนียว
Yeah. เจอกันคลิปหน้า
เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ Thank you for watching.
บา ย นี่นะคะโซดาก็ย้ายมุมมาตรงนี้มั่งนะคะ เดี๋ยวก็จะมาทางป้ามั่งนะคะพอเห็นป้าหยิบนะคะ เห็นหยิบอย่างนี้นะคะ น่าค่ะ นางก็จะย้ายมามุมนี้นะคะ <laughs> นั่ง นั่งซิตุยนะคะ ตุยตุยนิกเนมนะคะ นี่ค่ะ อ่ะ ให้ให้ตุยสักหน่อย นิดนึง เอาเอานิดนึง เอาตรงกรอบๆอ่ะ เอาตรงอ่ะ ตรงเนี้ย เออ เอานิดนึงมา ให้นางนิดหน่อยก็คงไม่เป็นไรนะคะ ไม่อยากให้กินอาหารคนมากค่ะ กลัวนางเป็นไตค่ะนะลงไปให้ตรงนั้นนะคะ
Enough.
เออลุงคิดบอกพอแล้ว แค่ให้นางรู้รสชาตินะคะ สงสารนาง ชอบไหมลุง อร่อยใช่ไหม